กินอะไรคะ
ให้เจมส์เขากินนะคะเราไปทำงานดีกว่า
อ้าว นี่เขาป้อนกันอยู่ตรงนี้สองคนดูดิ
อ้วกอะ
อือหือ เห็นไหมหน้าตาน่ากินเนาะ
เพื่อนแกะไก่ให้หน่อยดิเพื่อน
อร่อยไหม
เพื่อนแกะไก่ให้หน่อย
อืม
อาหารในฉากนะคะ เจมได้ฟาดเรียบไปคนเดียวแล้ว
ตอนแรกเราบอกใช่ไหมว่า
อีเล่
อีฟ ถ้าเกิด
ผมก็แก่ให้ไงเอ๊ะ
เสียดาย
ตอนแรกบอกอีฟว่าอีฟไปบอกพี่ทศนะ ถ้าเกิดว่ากับข้าวเนี่ย เดี๋ยวเสร็จอ่ะ
อาจารย์ออนไลน์ของอาจารย์เนี่ย
มาแล้วพี่ถามว่า
เจมส์กินเป็ดไปหมดแล้ว
โปรดิวเซอร์ที่ใจดีของเรานะคะนี่
นี่
เจมส์กินเป็ดไปหมดแล้ว
<laughs> ใจดีเลย อืม อร่อย
เมื่อกี้เล่นฉากบู๊กับเจมส์แล้วมันเหนื่อยมาก
เติมพลังยัง
แกะไก่ให้หน่อยดิเพื่อน
อร่อยไหม
เพื่อนแกะไก่ให้หน่อย นี่อาหารในฉากนะคะ เจมส์ได้ฟาดเรียบไปคนเดียวแล้ว
ตอนแรกเราบอกใช่ไหมว่า
อีเล่ เวลาผ่านไปสักพักผู้ชายของเราก็ยังไม่หยุด
กินกันก่อน
หมด
หมด
ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วแหละพี่
ชิมเฉยๆไงชิม
ก่อนที่มิ้นหยุดก็เพราะมิ้นเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ยจริงมิ้นก็กินไม่หยุด เหมือนกัน
No no <laughs> ดูยังไม่
กินกันต่อ เนี่ยเห็นไหมดูเห็นไหมดูคนสวยผมกินนี่น่ะเห็นไหม
กินจริงจังยิ่งกว่า
กินจริงจัง
เจมส์ เจมส์งอนอะไรพี่หาคะ เงี้ยวเงี้ยวเมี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 ยว <laughs> มันงอนจริง มัน